สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ อันนี้คือมะเขือยาวชุบไข่ เพื่อจะทานกับน้ำพริกกะปิอร่อยเลยนะคะ แต่อันนี้ยายทำชุบไข่โดยไม่ได้เจียวในน้ำมันค่ะ ยายทำอย่างไรเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือมะเขือยาวที่ยายชุบไข่ไว้แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มันเกิดความเขียวกรอบ คือมันไม่ใช่เชิงกรอบหรอกแต่ว่ามันทำให้เขียว และมีความเค็มปะแล่มปะแล่ม ขั้นตอนแรกยายก็ตั้งกระทะเนี่ย เมื่อกี้ยายทำไปหนึ่งกระทะแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำไปเล็กน้อยค่ะ เติมน้ำไปเล็กน้อย เล็กน้อยพอนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด ตั้งน้ำให้เดือด ไฟก็ตอนแรกก็ค่อนข้างแรง พอน้ำเดือดแล้วเราก็หรี่เหลือไฟปานกลางพอนะคะ เหลือไฟปานกลาง เราก็จะใส่พวกมะเขือยาวที่เราชุบไข่ไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลยนะคราวนี้ เนี่ยเจียวแบบใช้น้ำค่ะ ไม่ใช้น้ำมัน ทีนี้การเจียวแบบนี้เราก็ต้องอาศัยอายของความร้อนของน้ำที่เราใส่ลงไปค่ะ นะ ขั้นตอนนี้เราก็จะปิดฝาค่ะ ปิดฝา นี่ปิดฝา มันก็จะเป็นน้ำอยู่ข้างล่าง คือเราเจียวมะเขือยาวเนี่ยโดยใช้น้ำค่ะ น้ำไม่เยอะนะคะ น้ำไม่เยอะ ตอนแรกเราก็เปิดไฟแรงจนน้ำเดือดแล้วเราก็หรี่เหลือไฟปานกลางพอค่ะ ทีนี้วิธีการทอดมะเขือยาวเนี่ย มันก็มีหลากหลายรูปแบบ บางคนบอกทอดทำอย่างไรให้กรอบ ก็เอาไปชุบไข่แล้วก็ไปชุบแป้งทอดกรอบ อันนี้ดิฉันก็ไม่โอเคค่ะ เพราะว่าเราใส่ในเป็นแป้งทอดกรอบทีหนึ่ง ความเป็นแป้งมันก็ถือว่าถ้าเรากินเยอะๆ แล้วยิ่งน้ำมันมันจะอมในที่ทอดมะเขือยาวอันนั้นนะคะ มันก็ทำลายสุขภาพได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราอยากจะกินให้อร่อย ให้อร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพ ยายก็ทำแบบนี้เรามาดูกันนะคะ อันนี้คือเกร็ดความรู้คู่ครัวในวันนี้ค่ะ เห็นไหม เราปิดฝาไว้ความระอุของ ของน้ำข้างล่างนี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้เราก็พลิก มะเขือยาวนี่ก็สุกไม่ยากอะค่ะ สุกไม่ยาก พลิกแล้วเดี๋ยวก็ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่ง นะ ปิดฝาไว้อีกรอบหนึ่ง เนี่ยเราไปจิ้มน้ำพริกกะปิได้อร่อยเหมือนกันค่ะ ไอ้โน่นนะจะเห็นว่าถ้าเราทอดน้ำมันนี่มันจะอมมากๆเลย พอกินไปเนี่ยน้ำมันเต็มคำเลยค่ะ ต่อให้น้ำมันดียังไงมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนปิดฝาอีกรอบหนึ่งค่ะ ปิดฝาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะ ถึงแม้ว่าสีจะไม่สวยนะคะ แต่ก็มีประโยชน์ แล้วก็กินอร่อยเนี่ยนิ่มละเห็นไหม นิ่มละจิ้มน้ำพริกกะปิสุดยอดเลย พริกขี้หนูบ้านเราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคเลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็น่าจะได้แล้วนะเปิดอีกรอบนึง เห็นไหมคะ เราก็ต้องดูตรงเนื้อไข่ให้เนื้อไข่มันสุกด้วยค่ะ นะ แต่มันก็สุกไม่ยากมันจะแห้งเห็นไหม ชิ้นไหนไม่สุกแล้วก็พยายาม พลิกไปพลิกมาให้สุกเราใช้กระทะก้นแบนแบบนี้ดีกว่าค่ะ ถ้าเป็นกระทะโค้งๆเนี่ยมันก็จะไม่นาบไปกับกระทะค่ะ อันนี้นาบไปกับแผ่นกระทะ คือปกติมะเขือยาวเราก็กินดิบได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็แค่สุกให้มันนิ่มเซ็ตตัวให้มันนิ่มเราก็สามารถไปจิ้มน้ำพริกกะปิได้อย่างดีเลย เหมาะสำหรับน้ำพริกกะปิที่สุดค่ะ ของยายก็ตำน้ำพริกภาคกลางค่ะวันนี้ น้ำพริกภาคกลางของยายก็จะใส่ส้มจี๊ดค่ะแทนมะนาวค่ะ เพราะส้มจี๊ดบ้านยายเยอะมากๆเลยเก็บทีได้เป็นร้อยลูกเลยค่ะ ขนาดปลูกลงกระถางนะคะ เนี่ยก็ได้แล้วค่ะแค่นี้เอง หน้าตามันอาจจะไม่สวยแต่ความอร่อยคุณประโยชน์มันก็โอเคเลย เดี๋ยวยายก็จะตักละเห็นไหม ตักใส่ ก็จะได้ มะเขือยาวชุบไข่ อร่อยอร่อยดีต่อสุขภาพ มาทำกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกทุกเรื่อง สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ